สวัสดีวันพุธที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 มาตรากกนะคะ สะกดตามคุณครูค่ะ กอุกกก กตัวนี้ใช้สระอกนะคะ โออะโอสระโอ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ โออะจะหายไปก็คือลดรูปไม่เห็นรูปโออะเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านนะคะลูกข้อที่ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน นะคะ ให้นักเรียนสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ คำแรก นออำนำไม่โทนำพอรออีกรอพริกน้ำพริก ซออีกอซิกซอแอะกอแซกซิกแซก ขอแอกอแขกยออามอยามแขกยา คอวออามอความสออุขอสุข ขอไข่เป็นตัวสะกดนะคะ ขอไข่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากกออกเสียงเหมือนมีตัวกอเป็นตัวสะกด บออุ คอบุกคอโอลอคนบุคคลฟอโอนอฝนตอโอกอตกฝนตกยออกกยกยอยอยกยอ บอรออีบริจออาคอจากบริจาคหอยออากอยากยอไอใยไม่เอกใยอยากใย ขอไอไข่ไม่เอกไข่มออุกอมุกไข่มุก สออุขอสุขสออะนอตอการันสันสุขสัน มออะนอบันทออึกอทึกบันทึก ลออึกอลึกลออะบรับลึกลับ จออะกอจับชอลออากอฉลากจับฉลาก มออากอมากมออายอไมายมากมายสออายอสายหอมออกอหมอกสายหมอกบออกอบอกลอเอาเราไม่เอกเล่าบอกเล่า สอลอเอาเสาไม่โทเศร้าสอโอกอโศกเศร้าโศก ยอโอกอโยกยอเอกอเยกโยกเยกลอเอขอเลขบออัวกอบวกเลขบวก หอมออัวกอหมวกผออาผาไม่โทผ้าหมวกผ้า พอยออาพยานออาคอนาคพญานาคพออาคอภาคปอโอนอตนไม่โทต้นภาคต้นขอโอนอขนนอโอกอนกขนนก ปอโอกอปกคอรออุมอคลุมปกคลุม กออนกรไม่โทก้อนมอเอคอเมฆก้อนเมฆอเอกอเอกลออะกอสอนอกาลันลักเอกลักษณ์ ทออะกอถักสอเอือเสือไม่โทเสื้อถักเสื้อชอเอือเชื้อไม่โทเชื้อลอโอคอโลกเชื้อโรคเมื่อนักเรียนฝึกสะกดคำนะคะเพื่อย้ำเสียงให้ชัดเจนแล้วนักเรียนฝึกอ่านเป็นคำนะคะ คำแรกค่ะน้ำพริก ซิกแซก แขกยามความสุข บุคคล ฝนตกยกยอบริจาคอยากใย ไข่มุก สุขสันต์ บันทึก ลึกลับ จับฉลาก มากมาย สายหมอก บอกเล่า เศร้าโศก โยกเยก เลขบวก หมวกผ้า พญานาค ภาคต้น ขนนก ปกคลุม ก้อนเมฆ เอกลักษณ์ ถักเสื้อ เชื้อโรค เมื่อนักเรียนนะคะ อ่านคล่องแล้วนักเรียนบันทึกการอ่านนะคะ ส่งคลิปการอ่านนะคะ สอบอ่านกับคุณครูด้วยนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะคำที่ฝึกให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ในข้อที่ 1 เป็นคำในชีวิตประจำวันเมื่อนักเรียนอ่านถูกต้องจะได้คะแนนเต็ม 10 คะแนนค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ฝึกอ่านแล้วให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดเว้นวรรคให้สวยงาม เน้นความสะอาดด้วยนะคะลูกๆ ลงในสมุดภาษาไทยนะคะ แล้วส่งคุณครูการคัดลายมือนะคะ คะแนนเต็มจะได้ทั้งหมด 5 คะแนนนะคะลูก วันนี้นะคะ มาตรากก เราจะเรียนข้อที่ 1 เราเรียนแค่นี้ พรุ่งนี้นะคะ เราจะมาย้ำมาตรากกกันค่ะ ว่ามาตรากกนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วจึงเป็นมาตรากกค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ